สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาการป้องกันการทุจริตค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้อะไร เราไปติดตามกันเลยค่ะ ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ในหน่วยที่2นะคะ คือความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริตนะคะ ความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริตคืออะไร เราไปติดตามกันเลยค่ะ ความละอายหมายถึงการที่เรารู้สึกอายที่จะทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือไม่ควรนะคะ เช่น เรารู้สึกละอายที่เราจะทำความผิดนะคะ การละอายใจเนี่ยนะคะ เป็นความละอายและความเกรงกลัวต่อสิ่งที่มันไม่ดีไม่ถูกต้อง หรือมันไม่เหมาะสม เพราะเราเห็นถึงโทษและผลกระทบที่จะตามมานั่นเองนะคะ เราจึงไม่กล้าที่จะกระทำในสิ่งเหล่านั้นนะคะ ซึ่งจะทำให้ตัวเราเนี่ยไม่หลงทำในสิ่งที่ผิดนะคะ นั่นก็คือเราเนี่ยมีความละอายใจ และมีความเกรงกลัวต่อการกระทำความผิดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคือความไม่ทน ความไม่ทนคือการแสดงออกต่อการกระทำที่เกิดขึ้นกับตัวเอง บุคคลอื่น และสังคม ในลักษณะที่เราไม่ยินยอมหรือไม่ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งความไม่ทนเนี่ยสามารถแสดงออกได้หลายลักษณะเลยนะคะ ทั้งในรูปแบบกริยาท่าทางและคำพูดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สมมติว่ามีเพื่อนของเราไม่เข้าแถวซื้ออาหารนะคะ โดยแซงคิวคนอื่นนะคะ ซึ่งเราเห็นว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง เราอาจจะแสดงอาการไม่พอใจหรือเข้าไปตักเตือนเพื่อนนะคะ ว่าสิ่งที่ทำนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำเลยนะคะ ต่อไปนะคะครูขอยกตัวอย่างสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ สมมุติว่าถ้านักเรียนเห็นเพื่อนลอกการบ้านของเพื่อนอีกคน นักเรียนจะทำอย่างไรคะ ค่ะ สิ่งที่นักเรียนควรจะต้องกระทำก็คือ เข้าไปบอกเพื่อนว่าการลอกการบ้านเป็นสิ่งที่ไม่ดี ถือว่าเป็นการทุจริตนะคะ ทำให้เราไม่สามารถเข้าใจในเนื้อหาหรือบทเรียนได้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสถานการณ์ที่2นะคะ ถ้านักเรียนเห็นเพื่อนทุจริตในการทำข้อสอบ โดยการจดคำตอบไว้ที่มือ นักเรียนควรจะทำอย่างไรบ้างนะคะ สิ่งที่นักเรียนควรจะต้องกระทำก็คือ เข้าไปบอกเพื่อนว่าการทุจริตในการทำข้อสอบเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลยนะคะ และเป็นการผิดระเบียบวินัยของทางโรงเรียนด้วยนะคะ อาจถูกหมดสิทธิสอบและถูกปรับตกในวิชานั้นได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นสถานการณ์ที่ 3 นะคะ ถ้านักเรียนเห็นเพื่อนกำลังทิ้งขยะบนลงทางเท้า นักเรียนควรจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ สิ่งที่นักเรียนควรกระทำนะคะ คือควรไปบอกเพื่อนว่าเราไม่ควรทิ้งขยะบนทางเท้านะคะ เพราะทางเท้าเป็นพื้นที่สาธารณะที่ทุกคนจะต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนั่นเองค่ะ สำหรับภาระงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดวิชาต้านทุจริตในหน้าที่ 13 นะคะ ถ้านักเรียนทำส่งแล้วอย่าลืมส่งงานคุณครูใต้โพสต์นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ